ตอนนี้เราก็มาถึงซันสุวรรณนะคะ เราก็กำลังจะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็ นี่ค่ะ ทางก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ขึ้นไปเรื่อยๆ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ย ดีกว่า การไปขึ้นที่ชอสุวรรณ เพราะว่าถ้าเราดูแล้วสังขารไม่ไหว เราเสี่ยง เราเลี่ยงมา ที่มันสบายๆดีกว่านะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เป็นไงคะ เขาบอกว่าตรงนี้ใกล้กว่านะคะ คุณต้องมาที่นี่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์กันว่าอันนี้ใกล้กว่าจริงหรือเปล่า พี่เขาบอก พี่เขาบอกว่าอะไรนะคะ ฝั่งนู้นเป็นไงนะคะ พี่ขออีกเสียงอีกทีนึง
ไกลมาก
เห็นไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหมเออ
ถ้างั้นเราต้องไปพิสูจน์นะ เราต้องไปฝั่งนู้นด้วย
ใช่
รอบหน้าแล้วกันนะ
ไม่งั้นเราจะไม่รู้เนาะ
สามร้อยห้าสิบ
ขอบคุณค่ะ ก็ขึ้นมาถึงจุดชมวิวสามร้อยหกสิบองศาซันสุวรรณแล้วนะคะ เดินขึ้นมาประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะ มันเป็นทางบันไดขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะเจอกับที่ขายตั๋วแบบนี
นี้
สวย่มาก
สวยมากด้วยนี่ไงล่ะ
ไอ้ยา
คนขายตั๋วสวยมากใช่ไหมคะแน่เห็น
ใช่
อ่านะคะ
ไหมคะ
สวยจริงสวยจริง
คนละห้าสิบบาทนะคะ นี่จะมีค่าเข้าแล้วก็เดินไปอีกนิดนึงจะเป็นจุดชมวิวแล้วค่ะ ไป
โอเค let's go
สวยสวยแต่สวยแต่โหดใช่ไหม
นี่นะคะ
คนสวยมักใจล่าง
คุณคะ อีฉันเดินมาแป๊บเดียวค่ะคุณ แล้วก็มาถึงจุดชมวิวที่เรียกว่า สามร้อยหกสิบ องศานะคะคุณ คุณคะ เหมาะสำหรับวัยอย่างอีฉันมากค่ะ ขอบอก
สี่สิบอัพ
สี่สิบ อัพนะคะคุณ คุณคะ คุณก็จะได้เห็นบรรยากาศนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย ข้างบนนี่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีร้านกาแฟนะจ๊ะ ข้างบนนี้จ้า แล้วก็นี่ค่ะ มีรังนกรังนกให้ถ่ายรูปนะคะคุณ นี่ค่ะ อ่าอ่านี่ค่ะ สองสาวนี่เขาก็ ยุ่งกับการถ่ายรูปนะคะ คุณจะมีเวลาถ่ายรูปเยอะมากที่นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะขึ้นไปนี้นะคะ นี่บนนี้คือจุดที่เราจะไปชมวิว สามร้อยหกสิบ องศากัน แต่เราไปแวะร้านกาแฟก่อนดีกว่า นะคะ ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟชิคๆอยู่ตรงนี้นะคะ
พี่ตู่นั่งตรงนั้นแหละเดี๋ยวหนูถ่ายจากตรงนี้
นี่นะคะ ให้แบบได้อยู่ได้แบบได้อยู่กันแบบ สวยงามนะคะ คุณคุณไม่ต้องเหนื่อยค่ะคุณคะอืมนี่ค่ะ นะคะ นี่นะคะ เป็นไงคะคุณคะ มันเหมาะสำหรับวัยอย่างเราค่ะ คุณคะนี่แหละค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง
คุณคะคุณคะ บุคคลที่ adventure คุณไปเดินเองเลย <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวชิคๆข้างบนนะคะ สวยงามนะคะ มองเห็น เอ่ออ่าวลึกนะคะ นี่นะคะ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้อ่าว อันนี้อ่าวเต่านะคะ อ่าวเต่าเมื่อวานเรามาดำน้ำกันแล้ว มีเต่าอยู่ตัวเดียวตัวเล็กๆ อืม นี่นะคะ ตัวนั้นก็จะเป็นอีกจุดชมวิวหนึ่งที่ทุกคนบอกว่าให้เราไปเดิน ตรงนู้น เออ ซึ่งเราไม่ไป นี่ค่ะ นี่นะคะ โอ้ my god นะคะคุณคะ
พี่วงนั่งตรงนี้เลย
พูดถึงมาแค่อย่างนี้ก็พอนะ
นี่นะคะ ตรงนี้ก็คือเดินมานะคะ เขาจะทำจุดชมวิวให้เราแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเดียวกันที่ดูดีเหมือนกันนะ เอาจริงๆ นี่นะคะสำหรับคนที่ไม่อยากจะเดินเยอะ ชิลๆ เราถ่ายรูปเน้นถ่ายรูปสวยๆ มาที่นี่ค่ะคุณค่ะ adventure คุณไปทางนู้นค่ะ คุณเห็นไหมคะ นู่นค่ะ adventure ไปทางนู้นนะคะ คุณ นี่นะคะตรงนี้ก็จะได้เห็นวิวที่เป็นอ่าวเหมือนกันนะคะ นี่ ที่พักเกาะเต่ามีให้เลือกหลายที่คุณเลือกได้เลยมีทุกแง่ง อืม แง่งของของหาดนะคะ คุณสบายค่ะ คุณนี่ค่ะ บรรยากาศแบบนี้จะได้เห็นในฟ้าใสๆมาเที่ยวเมืองไทยกันนะคะ ถ้าไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะช่วยเรานะคะ ตรงนี้นะคะคือซันสุวรรณสามร้อยหกสิบองศานะคะคุณ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันจ้า อ้าวข้อผิดเหรอ ผิดเว้ยขออภัยนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมต้องเดินขึ้นอีกทางหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เข้าทางนี้ค่ะ ยังงงนี่เหมือนเป็นอีฉันนี่ถ้ามุมมุมเมื่อกี้นี่ไปถ่ายซันสุซันสุวรรณสามร้อยหกสิบนะคะอ่ะคุณเข้าเข้ามุมนี้ค่ะ นี่นะคะ พี่ต่ายขึ้นมาแล้วค่ะ อ่ะนะคะ ขึ้นไปค่ะ เราจะไปดูรังนกกันใช่ไหมคะพี่คุณต่าย
ใช่แล้วค่ะ อันนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะ มันจะเป็นเขาสร้างเขาเรียกว่าอะไรอะ stand ขึ้นมา แล้วมันจะอารมณ์เหมือนรังนกอะถ้าถ่ายก็จะเหมือนเราอยู่บนรังนก
ใช่แล้วก็ อ่า เราจะไปแล้วนะคะ
ปะ
นี่นะคะ นี่ เราก็เดินขึ้นมาเป็น step step นะจ๊ะ นี่นะคะ
ไม่สูงนะคะ
นี่สูงไม่สูง อันนี้สูงวัยเดินได้ค่ะ ขอบอกเลยสูงวัยเดินได้
แค่พอเสียว
สิ่งที่คุณจะเห็นบนนี้คืออะไร นี่นะคะ นี่คือวิวอ่าวเต่านะคะ นี่คือวิวอ่าวเต่านะคะ อ่า พี่ต่ายคะ แล้วก็ตรงนู้นนะคะคือชอสุวรรณนะคะ ที่ทุกคนต้องต้องตะกายและเดินขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ คุณคะอย่าให้ฉันเดินเดินหน่อยสิ
หมันไส้เขาหมันไส้สอง
คุณคะเดินหน่อยสิ เดินหน่อยสิเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางมันจะแคบนิดนึงนะคะ
โอ้ทางมันกว้างมาก
คุณ คือคุณต้องแบบว่าเผื่อเพื่อนนิดนึงนะคะ
ต้องเรียงหนึ่งอย่างเดียวเลยอะ
ไปค่ะคุณคะไปค่ะ อันนี้คือวิวสามร้อยหกสิบองศานะคะ เดี๋ยวฉันจะเริ่มเดินใหม่นะคะ อันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ คุณจะได้เห็นสองฝั่งของหาดที่นี่นะคะ หาดที่หนึ่งอ่า แล้วก็หาดที่สองนี่นะคะ ซึ่งคุณมาเดินข้างบนได้เลยนะคะ นี่ค่ะสามร้อยหกสิบองศานี่ค่ะคุณ นู่นเลยค่ะ ความสูงถามว่าระดับเดียวกันไหมอีฉันว่าใกล้เคียงแต่ทางนู้นอาจจะสูงกว่านิดนึงนะคะ เพราะว่า ทางนู้น ต้องปีนปีนหินอันนั้นขึ้นไปอ่ะคุณเนี่ยนะคะ
อันนี้เอาวิวนะ
อ่า แล้วคุณก็จะได้แบบวิวสวยๆบนนี้นะคะ เช่นกันเนี่ยค่ะสองคนนี้นะคะนี่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ก็จะยืนกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะนะคะ คุณคะ
อ่ะ
นี่นะคะ
สาม
อีกฟากหนึ่งก็จะแอคสุดสุดฤทธิ์นะคะนี่ค่ะ
สองหนึ่ง สามสองหนึ่ง
นี่ค่ะ นี่นะคะก็คือ
สามสองหนึ่ง
วิวของเราณวันนี้นะคะ
พีเอเอากล้องถ่ายเสร็จยัง
นี่ค่ะ